แบบตอนนี้เซ็ตเกาะไฟมันไม่แพ้ใครเลยครับ มันอาจจะดูช้านะในเรื่องของการจ่าย damage อะแต่ว่าเชื่อผมเถอะว่ามันคุ้มครับ มามโอ้โหลึกไปนิดว่ะ <laughs> โทษเลย เพลิน อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ตานี้เก็บหมดเชื่อแล้ว ว้าว หมายถึงเขาเก็บเราหมด ใช่แล้ว เขาเก็บเราหมด
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
อุ้ยหัวชน เดินเร็วเกิน
このゲームは遊びじゃないんだ。
เจอตัวใหม่ก็รอเวลสี่ก่อนก็ได้ครับ ฟิกเกอร์ ตัวใหม่ฟิกแล้วนะจ๊ะ
数字が増えるだけで無茶な差がつく。
ออกรองเท้ากันสถานะนะครับ ไม่ต้องออกรองเท้าเกราะเจอตัวใหม่
An enemy has been defeated.
ตัวใหม่หายนะจ๊ะวัยรุ่น
Ally has been
そんなものよりもっと大事なものがある。
An ally has been defeated.
ตัวใหม่เข้า L ขวาเด้อ
このゲームは遊びじゃないんだ。
L ขวาระวัง ถอยหน่อยได้ไหมอ้อยออกเลยแต่ตาย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไฟนี้ตัวใหม่มีฟิก ตัวใหม่อาจจะเข้ากลางนะครับ ระวังด้วย อืม เข้าจริง เพราะมันไม่รู้ว่ามันจะยืนกับผมทำไม
An ally has been defeated.
ตุยเย่อีกแล้ว
An ally has been defeated.
ไม่ต้องไฟบ่อยก็ได้นะครับตรงกลาง เพราะถ้าเดินลึกผมช่วยอะไรไม่ได้ ยังไงตัวใหม่มันจ้องจะเซตหยอดสู้ต่อคุณอยู่แล้ว มันไม่มาเล่นกับผมอยู่แล้วครับ จะตายแล้วตัวใหม่ครึ่งหลอด ตบได้นะ โอเค น่าจะไม่ได้เล่น
このゲームは遊びじゃないんだ。
ระวังตัวใหม่เข้ากลางร้อยเปอร์ timing เดินเนี้ยยังไงก็เข้ากลาง
An ally has been defeated.
น่าจะเดินลงมาแล้ว
Enemy double kill.
โอเคเสียร่างแล้วตัวใหม่
数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
เติมบ่อยก็เสียป้อมนะครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
จะตายนะครับ
An ally has been defeated.
ตัวใหม่จะตายแล้ว
何があろうと返してみせる。
แบบตอนนี้เซ็ตเกาะไฟมันไม่แพ้ใครเลยครับ มันอาจจะดูช้านะในเรื่องของการจ่าย damage อะแต่ว่าเชื่อผมเถอะว่ามันคุ้มครับ อ่าช่วยก็ได้อะ <laughs> ไม่ต้องตามผมลึกมากครับ เดี๋ยวตาย ตัวถอยยาก ระวังตัวใหม่ด้วย
この世界での強さは
ถ้าไม่ดีเอลสู วางแท็บไว้แบบเออโอเคสวยละ
単なる数字に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
โอ้ น่าเบื่อ อืม เวทละกัน เอ๊ะ ทารอนดีกว่า เราน่าจะต้องฆ่าทาร่า ตัวใหม่น่าจะไม่มีปัญหากับเราอยู่แล้ว
An enemy has been defeated. Double kill.
อีกประมาณสามสี่วิตัวใหม่จะเข้าไปกลางนะ
誰かを見殺しにするくらいなら
ตัวใหม่เข้ากลาง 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 ถอยถอยถอย
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
Your team has destroyed a tower.
บอกว่าตัวใหม่เข้ากลาง
このゲームは遊びじゃ
เหตุใดเจ้าถึงไม่ฟังข้าล่ะ เจ้าพาโดรุ หืม
Your team has destroyed a tower.
เจ้าไม่เชื่อการอ่านเกมของข้าอย่างนั้นหรือ
Destroyed a tower.
เฮ้ย
Ultimate.
อ๋อมันขึ้นเรื่อยๆเหรอมันขึ้นที่เดิมเหรอผมต้องรอเวลาเหรอไอไอมันคือตัวอะไรวะเห็บเออไม่ใช่เห็บหรอก
Attack the enemy, Kane.
เห็นแล้วแต่ล่างจะแตกนะระวังด้วยไปเป็นการเข้าที่
You have defeated an enemy.
น่าผิดหวังจริงดีครับสวัสดีครับ
誰かを見殺しにするくらいなら
Abyssal Dragon has not respawned.
一緒 に死んだ方がずっとマシだ。
ห้อยบนเยอะจัด
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned. Keep an eye on Slayer.
มาม
Onslaught.
I'm coming to help.
Double kill.
บวกสะบัด
Ultimate.
ตัวใหม่โผล่บนล่าสุดนะครับล่างระวังด้วยโอเคอยู่บนแปนติดแล้ว
こ のゲームは遊びじゃないんだ。
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ตัวใหม่อยู่บน
Holy Dragon has been defeated. Recalling.
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาครับผม
Ability one is not ready.
Onslaught.
เพราะถ้าคุณมามันผมจะต้องเกาะ
君は何があろうと返してみせる。
เซตล่างได้ไหมอะเอลสูเดี๋ยวผมเล่นบนให้มันเป็นคองไงผมเบิร์ดคองช้า
あの世界。
Ability two is not ready.
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
โอ้โอ
スターバースト。
Bloodbath.
俺は
Dominating.
元テスターごとき
Shut down.
ลึกไปนิดว่ะ <laughs> โทษเลย
Been defeated.
เพลิน พี่เพลินไปนิด <laughs>
Double kill.
เล่นเป็นนาคอสเลยกู <laughs>
Team has destroyed.
ระวังนะครับ เกิดหมดแล้วนะ จบไม่ได้ก็ถอยก็ได้ครับ ฝืนไป อัพแรง Allain หน่อยครับ ตัวออกจะเก่ง โอ้ทุกวันนี้ผมยังโดนดราม่าเลยครับ วันนี้ยังโดนอยู่เลย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
แรงอะไรครับ ไอดีนี้คอนครับ
Your tower has been destroyed.
Ultimate is ability one is not ready.
เอ่ออาตมาอยู่ตรงกลาง ตัวใหม่หายครับ
Ultimate is not ready. Ability one is not ready.
ถ้ามันโผล่บนก็เตรียมเซตดาร์กก็ได้นะครับ ไหวเปล่า ระวังตายนะเออตัวใหม่ไปปิดแล้วนะ บอกก่อน มันไม่มายุ่งกับผมหรอก ไปละ test damage หน่อย
Shut down. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
โอ้ไม่ตายฮะ
Double kill.
เออนกกระจิบยิงตาย เสียใจด้วยนะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さだ。
Has been defeated. Dark Slayer has been summoned.
เหมือนถึกกับพี่ชาย พี่ชายเหมือนแบบพี่ชายรับ damage ผมได้จริงๆอะ
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
Clear minions in Slayer Lane.
ไม่แตกอะโทษ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
เดี๋ยวน่าจะต้องเข้าโจ๊กเกอร์ให้เพื่อนครับ
そんなものよりもっと大事なものがある。
โจ๊กเกอร์ตายน่าจะจบ
I'm coming to help.
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方が。
แก๊กเลยแล้วกัน จบละระวังตัวใหม่ ตัวใหม่อยู่นี่ เข้าทางล่างเลยแล้วกัน อ้อ
Ultimate. An enemy has been defeated.
スターバーストストリームデイジスパイク。
สวย
このゲーム
สามทางเลยแล้วกัน
じゃないんだ。
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สวยครับ Allain แผ่นนี้ยังพอไหวไหมมันเล่นได้อยู่แล้วครับมันเล่นได้ทุกแผ่นแหละครับถ้าเราแบบ เข้าใจตัวละครมันอะ ตัวมันไม่ได้อ่อนขนาดนั้นครับ แค่คนเล่นยังเข้าใจผิดอยู่ คนต้องการ damage เยอะเกินไปครับทั้งๆที่ตัวมันอะไม่จำเป็นที่จะต้องมาออกของ damage เยอะขนาดนั้นครับไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งคีขนาดนั้นอย่างตอนนี้ผมก็ไม่ได้ออกคีเลยถูกไหมอะแต่ว่า damage ผมก็ไม่ได้น้อยนะผมค่อนข้างมั่นใจเลย คนอะเข้าใจประเด็นเรื่อง damage ผิดครับเห็น damage ผมไหม เนี่ย damage ผมเนี่ย ยี่สิบหกจุดห้าเนี่ยฉีกจากเพื่อนไปเยอะเลย เพราะว่าทั้งที่ผมไม่ได้ออกของแบบ ดาบคีอีฟิกคออะไรอย่างเงี้ยแต่คือผมออกของป้องกันตัวเองครับเซตนี้เกาะน่าจะประมาณอย่างละแปดร้อย เจ็ดร้อยทั้งเวทและกายภาพอะไรเงี้ยเวทน่าจะหกร้อยกายภาพน่าจะเจ็ดแปดร้อย แต่ก็คือยืนได้เลือดเยอะตัดเลือดได้เจนเลือดได้ มันมันแล้วแต่ครับแล้วแต่ไอเดียในการเล่นของแต่ละเกม